สวัสดีครับ
ไปนั่ง
สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ
ไปนั่งตัน
เต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะครับ รีวิวขั้นเลยครับ เต้ยลาเพิ่งเสร็จไปนะครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปบนเวทีเลยนะครับ เพราะว่า บ่มีผู้ใดถ่ายให้นะครับวันนี้ ปกติคนถ่ายให้ก็ถ่ายให้อยู่แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยสบาย มาพูดอะไรกันดีกว่า จะมาพูดเรื่องหนึ่งให้ฟัง คนเรื่องอะไร ทำไมน้องมานะ เหมาหนัง มีอันกะสิมีสองแง่สองมุมเด้ ก่อนอื่นก็เลยกันแล้วกันนะครับ หนังคายอ้อนะครับ ผมอาจจะบ่ได้เล่นหนังเรื่องนี้เนาะ แต่ว่า ผมก็อยาก เป็นส่วนหนึ่ง ที่แบบ อยากเหมาให้กับ FC ได้ดูแล้วก็ช่วยทางวงด้วยนะครับแม่ๆคืออยากให้
อุ้ยไม่สกปรกจังเลยอ่ะเสื้อน่ะ
FC ที่แบบ
สีตกมั้งหรืออะไรไม่รู้
คน ที่เพิ่นแบบไม่ค่อยมีตังค์ FC ของเรานะครับ ได้ไปดูหรือว่าใครอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยก็ได้ไปดู
เขาเอาไปซักให้แล้วเป็นอย่างนี้เลย
นะครับ ได้ไปเบิ่ง นี่คือจุดประสงค์แล้วก็ เป็นสิ่งใดที่น้องมานะพอเฮ็ดได้แบบ สำหรับที่เพิ่น สิว่าจั่งใดล่ะสำหรับ ที่เพิ่นเฮ็ดให้น้องมานะได้มีพ่อแม่รู้จักนี่ผมก็จะ ค่อยๆเฮ็ดไปส่ำที่กำลังที่ผมเฮ็ดได้ บ่เคยลืมบุญลืมคุณเดะอยู่ในใจเสมอ พ่อโจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอิงแหน่ พ่อนนท์แม่บี ยายสุภาพ ซอนุชและ ทีมงานผู้บริหารและที่สำคัญแล้วก็อีกหนึ่งบุคคลที่น้องมานะลืมไม่ได้คือ คุณครู พ่อทนายเอนะครับผู้เขียนเพลงเก็บคำพอใส่กระเป๋าให้ผม ผลงานเพลงแรกนะครับที่เฮ็ดให้ เด็กน้อยคนหนึ่งเนาะได้ มีอัลบั้มมีเพลง ขอบคุณ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เพลงอาจจะบ่ดังค้ำฟ้านะครับแต่ว่าก็1 ล้านวิวก็ถือว่าไม่ธรรมดานะแม่ๆผลงานเพลงแรกในชีวิต1 ล้านวิวเนี่ย จริงๆ คุณมีการ คนดูยอดวิว1 ล้านวิวเนี่ยคือสุดยอดแล้วนะ อย่างน้อยเฮาใหญ่ขึ้นมาเฮาก็สิมาเบิ่งโอ้แต่ก่อนเคยไปเป็นหมอลำจั่งซั้นจั่งซี้พู้นแด่ มันเป็นความภาคภูมิใจ ก็เลยแบบ ผมก็คิดแบบ ผมก็คิดไว้นานแล้วล่ะ ผมจะสิบอกอันพ่อโจเนาะ คิดว่าจั่งใดบัดนี้ คิดว่าอันหนัง แต่ว่าช่วงหนังแรกๆ ช่วงถ่ายทำช่วงนั้นก็บ่ได้ค่อยคุยกับพ่อโจปานใด เพราะว่าเพิ่นก็ยากกับงานเพิ่น เราก็ต้องให้เกียรติเพิ่น เราเป็นเด็กน้อยเนาะ สิเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เดะ เพราะเวลาเพิ่นมาจั่งซี้เพิ่นก็แขกเพิ่นก็หลาย แต่ว่าผมมีอะไรก็จะคุยกันกับพ่อโจทางแชท หรือว่าจะมื้อใดแบบบ่ได้มางานหรือว่าลางานจั่งซี้ก็อาจจะบอกพ่อว่ามื้อนี้บ่สามารถไปงานได้ มื้อนี้ลาอย่างนี้ แล้วก็จั่งค่อยบอกลาคุณครู แต่มีอะไรก็จะคุยกันตลอด ผมก็เลยทักไปหาพ่อโจนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์บางยาเนี่ยแหละ ที่เพิ่นโพสต์ไปเนาะ น้องมานะเหมาไปหนึ่งรอบ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ FC นะครับ ไม่ได้เกี่ยวแบบกับ FC มาเหมาให้น้องมานะนะครับ อันนี้คือน้องมานะเหมาให้กับ FC แล้วก็ไม่ได้บอก FC คืออยากจะเซอร์ไพรส์แม่ๆ FC นะครับ ว่า อย่างน้อยเพิ่นก็เฮ็ดให้คนรู้จักเรา นี่แหละมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ สิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มีความหมายเด้แม่ๆแม่นบ่เป็นสิ่งที่มีความหมายมากต่อจิตใจผม และผมเต็มใจที่จะทำและก็ดีใจ และผมเชื่อเลยว่าแม่ๆที่ได้เห็นคลิปนี้คงจะดีใจอันบ่แพ้ต่างจากกับผมทำไมแม่ๆก็เห็นภาพเก่าๆที่น้องมานะเข้ามาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะว่ามีผู้ใดแล้วล่ะคือลืมบ่ได้คนที่มีพระคุณกับเรานี่ล่ะ มันจะเป็นรายละเอียดที่น้องมานะอาจจะบ่ได้พูดมาว่าอุ๊ยน้องมานะไม่เคยลืมบุญคุณอย่างนั้นอย่างงี้น้องมานะไม่เคยพูดนะ แต่ว่าน้องมานะจะทำให้เห็นน้องมานะคิดว่า แต่ว่าแม่ๆคือสิเข้าใจว่าผมสื่อในความหมายเป็นแบบใดนะครับ แต่ว่าอาจจะเว้าบ่ค่อยแบบเรียบเรียงบ่มีสคริปต์เว้าก็เว้าไปเลยแล้วก็อาจจะมี FC แบบผมยังไม่ได้บอก FC ก็เลยถือว่ามาบอกในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับ มาบอกในคลิปนี้ก็เลยกันนี่แหละคือจุดประสงค์ส่ำนี้ส่ำที่เราเฮ็ดได้
อ้อยอกระไดสู่เต็มคออยู่
เอาอาบแล้วบ่น้ำ
น้ำไม่ไหลค่ะ
เอาเหรออันนี้คือเต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ ก็คือน้องตอนนี้น้องมานะก็ไปรถบัสนะครับแม่ๆคือ
ก็จะมาเช็ดออกเอาข้างนอก
ก็ไปรถบัสช่วงนี้
บ่มีอย่างเดีอาบน้ำงานอีกต่อ
อีกจักโลนี่ไปงานนั่นล่ะ
180 โล
อ่ะ
บ่เป็นหยังดอก
เห็นน้องมานะอันนั้นหรือยังเมาหนังคายอ้อหรือยัง
ยัง
เอาไปอยู่ไหนมาปอจูโพสต์บลืมบึ้มบั้ม
เขายังไม่ได้เปิดเน็ตแหมเขายังไม่มีเน็ตแหม
โอ้ยหามึงเอ้ยเขาโพสต์ไปตั้งแต่สักอาทิตย์แล้วมีความรู้สึกยังไงพูดสิแต่ว่า น้องมานะอาจจะไม่ได้มีแบบซีนแบบในหนังคายอ้อแต่น้องมานะก็อยากจะร่วมแบบ
เออ
เป็นสิ่งอะไรล่ะที่อยากจะทำแม่มา
มันเป็นสิ่ง
อ่ะพูดดิเป็นยังไงผู้ภาคภูมิใจไหมที่น้องมานะทำแบบนี้น้องมานะคิดได้ยังไงอ่ะ
ภาคภูมิใจ ภูมิใจสิ
เออใช่ไหม
เพราะว่ามานะเป็นคนที่รักองค์กรมาก
แมนอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดนะคะสำหรับบางคนเนาะอุ้ยบ่ได้อันอาจจะมีแบบอุ้ยบ่ได้เรียนสิไปซื้อเฮ็ดจังไงจังซี่มันว่าจะมีข้อคิดนี้
อ่า เอ อบ่ได้เล่นสิไปซื้อเฮ็ดหยังเป็นหยังก็ต้องไปซื้อให้เสียเงินจั่งซี้
นั่นล่ะบ่อยากให้คิดแบบนี้เพราะว่าอย่างน้อยเพิ่นก็เฮ็ดให้
เรา เรามีอยู่มีกิน
แม่ๆรู้จักกันนำเฮา
มีอนาคตให้เรา
แม่น คือคำเพิ่นว่าล่ะคิดดีคิดดีทำดีแม่นสิ่งดีจะตามมาแม่นเพิ่นให้เฮาหลายกว่านั้นเพิ่นให้ความรักเพิ่นให้แบบทุกคนรู้จักกันนำเฮา
อืม คิดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมา น้อง แม่น เพิ่นให้ความรักเพิ่นให้
แล้วก็
FC เราเพิ่นให้
แม่น แล้วเชื่อว่า ทุกคนเบิ่งที่เบิ่งคลิปนี้หรือว่าแม่ๆของผมก็จะภาคภูมิใจ
ในตัวน้องคือกัน
ในตัวผมแล้วก็ในแบบ บ่เอาเข้าข้างเจ้าของดีกว่าแบบมันก็สิดีใจเด้อว่าเราได้เฮ็ดแบบนี้
ให้ เออ เออแม่น ไม่จริงๆแล้วแม่ๆอะจะดีใจเพราะว่าแม่ๆก็ support น้องใช่ไหมแล้วที่น้องซื้ออ่ะไม่ใช่ว่ามันเป็นยังไงอ่ะมันก็เป็นแบบพ่อแม่
อันนี้ไม่ใช่ของเงิน FC นะไม่ใช่เป็นแบบว่า FC เอามาซื้อให้นะคืออันนี้คือ
อ๋อ อันนี้คือเงินน้องเลยอุ้ย
เงินเก็บแล้วก็จากเซอร์ไพรส์แม่แม่
อันนี้
FC
อันนี้ภูมิใจดี
อันนี้คือเราจะ นี่แหละเรามาจากจุดไหนแต่เราไม่เคยลืมจุดนั้นคือเขาประเด็นเลยคือแบบคือนี่แหละเรามาจากจุดไหนเราไม่เคยลืม
เออ แมน ลืมอยู่จุดนั้น
บุญลืมคุณเมียสิเป็นผู้ใดก็แล้วแต่ที่มีบุญคุณนำผมทุกคน
เหมือนแบบว่า วัวบ่ลืมตีนเขาเอิ้น
แม่น
มาจากไส
ถอดขนตาพร้อม
กะ เฮาก็อยู่คือเก่า
ก็ต้องว่าหลายคือให้ภาพเห็นภาพครับเพราะว่า
แม่นให้เห็นภาพ
อันนี้มันคือโปรเจกต์ใหญ่ของเพื่อนเราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเพื่อนแค่นี้แหละ
ต่อให้ว่าเราไม่ได้เข้าเฟรมแต่ว่าเราก็ support อย่างนี้กันเรื่อยๆดี
ไม่เป็นไรเราจะไป
มื้อนั้นเอื้อยบอกเลยว่า
คิดมันไม่ได้
ร้อนมาก
แต่ว่ารอชมแล้วนะรู้สึกว่า เข้าไปเบิ้งมือนั่นเข้าไปเบิ้งเพื่อนทายแล้วก็รู้สึกขนคิงลุกอยู่ดิ
ขนคิงลุกเอ้ยเดี๋ยวมึงอุ้ยบ่อยาก spoil อู้น่ากลัว
ถ้าให้เพื่อนไปเบิ่งเอาเองอะคลิปนี้ก็ถือว่าไว้แค่นี้เด้อแม่ๆเด้อก็เลยมาบอกให้ฟังว่าเป็นมาจังใดเนาะเป็นมาแบบนี้เลยล่ะก็คือแบบมันเป็นความแบบที่เราดีใจ
ความภาคภูมิใจของเราด้วย
ที่เรา ได้คุยน้องมานะก็ทักไปหาเว้าก่อนว่าทักไปจังใด
อืม
ก็ทักไป อันก็ทักไปว่าจังใดว่าอันพ่อครับอัน
บ่สิขอบ่
นางอัน พ่อครับผมทักไปจังซี่นางคายออกพ่อก็จะออกแล้ว
อืม
ผมเองน้องมานะว่าอยากจะเมาอัน หนังจักรอบมือให้กับอันแม่แม่ FC ว่าตั้งจบเลย
อืม
พอโจโพดเลย นะครับอ่ะฝากติดตามด้วยนะครับโอเคครับคลิปเช้านี้นะครับเดี๋ยวน้องมานะขอตัวเช็ดหน้าแล้วก็
เลิศ
ไปดูน้ำก่อนว่ามีอาบไหมนะครับเป็นยังไงคุณแม่
อืม
อยากให้ทำคลิปแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อคลิปนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์
ซักเครื่องดีกว่า เพราะว่ามีคนคุยกันแล้วก็เครื่องซักผ้าไม่สะอาด
ดีๆที่ น้องมานะอาจจะบ่ได้ค่อยบอกผู้ใดนะครับแต่ว่าผม ก็คิดประมาณนี้แหละ เออ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณ
ไม่ไหลจริงๆนะพี
ทุกคนเด้อกดไลค์กดแชร์ลูกไส้พร้อมนะครับ